สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมต้นนะครับ ต้น Allmodelbiz นะครับ จะมารีวิวแชสซีนะครับ การประกอบแชสซีที่ผมผลิตขึ้นมาเองนะครับ แชสซีผมตั้งชื่อยี่ห้อว่าต้าลี่อะไรกันนะครับ แชสซีตัวนี้ เป็นเหล็กนะครับ ผลิตจากเหล็กจริงๆเลยนะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับ ซึ่งรับรองว่ามีความแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ก็ในเซตนี้จะเป็นแชสซีของหัวลากนะครับแชสซีหัวลาก ก็ในเซตนี้ก็จะมี ทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ ก็จะมีเฟรมซ้าย เฟรมขวานะครับ แล้วก็ตัว cross member นะครับ เป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ ก็จะมี ด้านหน้า ก็จะมีเจาะรูตาเพียวไว้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งสามารถใส่กับหัวของทามิยาได้เลยนะครับ แล้วก็เฟรมตัวกลาง 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ปิดท้ายนะครับ ปิดท้ายก็จะเป็นเหมือนรถบ้านเราครับ แล้วก็ในเซตก็จะมี ชุดน็อตนะครับ เป็นน็อต M3 นะครับ หัวแบบหกเหลี่ยมนะครับ เหล็กสีดำนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการประกอบกันดีกว่า ประกอบเดี๋ยวผมเล่าก่อนประกอบเดี๋ยวประกอบกันง่ายๆนะครับ เพราะว่า ในส่วนของแชสซีเนี่ย จะทำการ เจาะรูตาเกลียวด้วยระบบ CNC นะครับ ซึ่ง คุณสามารถที่จะ ขันน็อตประกอบได้เลย รูนี้ตรงหมดรับประกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันประกอบกันเลยดีกว่าครับ ก็ เราเริ่มจากด้านหัวก่อนดีกว่านะครับ ด้านหัวคือด้านนี้นะครับ กรอบทาแบบนี้เลย ตัวนี้มาลองสักหน่อยหนึ่ง โอเค ก็ ระวังอย่าให้กลับด้านนะครับ จริงผมออกแบบมาใส่กลับด้านไม่ได้อยู่แล้วนะครับรูปมันจะไม่ตรงนะครับ ถ้าใส่ถูกด้านเนี่ยรูปมันจะตรงพอดีนะครับ มีหน้าที่ขันน็อตอย่างเดียวนะครับ ตัว cross member ก็จะยึดด้วยน็อตนะครับ M3 ข้างละ2ตัว2ข้างก็เป็น4ตัวนะครับ ไม่ต้องเอาหัวน็อตไปจับแล้วนะครับเพราะว่าในตัว cross member เนี่ยตาเกลียวไว้ในตัวเลยสามารถที่จะ ขันให้แน่นได้เลยเกลียวไม่รูดแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กนะครับ ตัววัสดุเป็นเหล็กก็ดีแบบไปอย่างคือแบบ เวลาทำอะไรกับมันเนี่ย มันจะไม่ค่อยเสียรูปนะครับไม่เหมือนอลูมิเนียม ตกนิดนึงตกหล่นหน่อยนึงเนี่ย บางครั้งเป็นรอยได้ง่ายแล้วก็บางทีเกิดการ งอได้ง่ายกว่าเหล็กนะครับเพราะว่าอลูมิเนียมจะอ่อนกว่านะครับ หลายคนมีคำถามว่า คุณต้นใช้เป็นแชสซีเหล็กแล้วมันดียังไง ต้องบอกกันก่อนเลยครับว่าดีกว่าอลูมิเนียมแน่นอนข้อแรกก็คือความแข็งแรงนะครับจะมีความแข็งแรงมากกว่าอย่างที่รู้กันอยู่นะครับ เหล็กมีความแข็งแรงมากกว่าอลูมิเนียมอยู่แล้วนะครับ ข้อที่2คือ คุณสามารถที่จะ รับน้ำหนัก โหลดการบรรทุกอะไรต่างๆเนี่ยได้มากกว่าอลูมิเนียมนะครับ ด้านหลัง ตัวสุดท้าย เห็นไหมครับขันเข้าไปแบบง่ายๆเลยครับ เสร็จแล้วหนึ่งด้านนะครับ พลิกด้านมา เอาเฟรมอีกด้านหนึ่งด้านขวาประกบนะครับ ขัน ใครมี สกุไลไฟฟ้านะครับยิ่งสบายใหญ่เลยไม่ต้องมานั่งหมุนแบบผม ขันได้เต็มๆครับอยากแน่นแค่ไหนขันได้เลยครับไม่มีเกลียวหลุดไม่มีเกลียวหวานหลุดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรากดไปก่อนเดี๋ยวค่อยมา ขันแน่นอีกทีนึงนะครับ โต๊ะรกจริงๆเลย ขอโทษทีนะครับ เหลืออีก2ตัวเสร็จละนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะครับไม่เกิน ทำแบบเนิบๆประณีตประณีตก็ไม่เกิน10นาทีนะครับ คุมไว้ก่อน เดี๋ยวเราประกวด ทีนึง เรียบร้อยครับเห็นไหม ดู ครบ นะครับ นี่ด้านหัวนะครับ ความลงแบบนี้ อันนี้ ด้านท้ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับแชสซีนะครับเราประกอบกันใช้เวลา ไม่นานนะครับ ด้านหน้า ด้านท้ายสวยงามนะครับ ฝากนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าบางท่านที่ออเดอร์เข้ามานะครับ บางคนไม่บอกว่าต้องการสีอะไรนะครับก็ผมจะทำเป็นสีดำไปให้นะครับสีดำพื้นฐานนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านต้องการสีอย่างอื่นที่แตกต่างนะครับตอนนี้มีให้เลือก2สี สีดำกับสีแดงนะครับแล้วก็อนาคตจะเพิ่มสีส้มนะครับ ก็แชสซีส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ของจริงก็จะมีประมาณนี้แหละครับสีดำสีแดงสีส้มนะครับ ก็ถ้าต้องการสีที่มันมากกว่านี้บอกได้นะครับทำให้ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันผลิตเองทำเองที่นี่นะครับ สำหรับงานตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการเจาะเพิ่มต้องการที่จะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยบอกได้เลยนะครับ เรามีเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ ซึ่งแบบว่ามันยังไม่ได้เจาะอะไรเนี่ย ความยาวตัวนี้อยู่ประมาณ60เซนนะครับ เจาะได้หมดนะครับ โอเค สำหรับวันนี้เทปนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ ต้นซีเอ็นสวัสดีครับ